อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงค่ะ ต้องคนนี้เลยค่ะ ตอนนี้เธอได้รับฉายา เฟรช เจ็ด วันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> สำหรับพี่เฟรชอริศราเพราะว่าเราเจอหน้าเธอค่ะ ในละคร สาม เรื่องตลอดทั้ง เจ็ด วันเลยนะคะ ก็เลยต้องไปพูดคุยกับเธอสักหน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างกับการรับบทบาทที่แตกต่างกัน สาม บทบาทแบบนี้นะคะ แล้วก็โลกโซเชียลต่างก็คอมเมนต์กันนะคะ บอกว่าเห็นหน้า เจ็ด วันนี่กะจะเหมาเลยหมดหรือเปล่านะคะ <laughs> พี่เฟรชบอกว่าเห็นคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกแบบขำๆนะ รู้สึกว่าคนดูจะโอเคหรือเปล่าที่เห็นหน้าเรา เจ็ด วัน แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะ ถึงเบื้องหลังว่าไม่ได้ถ่ายทำพร้อมกันสำหรับ สาม เรื่อง คือถ่ายกรงกรรมก่อน แล้วก็ต่อด้วยวัยแสบสาแหรกขาดโครงการ สอง แล้วถึงจะมาถ่ายรักจังเอยค่ะ เธอก็เล่าให้ฟังนะคะว่ามีวิธีในการแยก character แต่ละตัวละครยังไง รวมถึงเรื่องที่แฟนๆคอมเมนต์กันมาด้วยค่ะว่าพี่เฟชกลับมาเล่นบทแม่ลูกกับแต้วอีกแล้วในรักจังเอยแต่ว่าเรื่องนี้หลายคนก็บอกว่าเรื่องนี้รวยแล้วนะ
ครับ เออจริงด้วย
ไม่ได้
เออกลับชาติใหม่รวยแล้ว <laughs>
ใช่กลับมาชาติใหม่แล้วรวย การทำงานกับแต้วเป็นยังไงเอาไปฟังค่ะ
ตอนแรกเรารู้สึกตายแล้วคนดูเขาจะแบบโอเคหรือเปล่าสำหรับเจ็ดวันที่เห็นหน้าเราซึ่งมันเยอะไปไหมอะไรเงี้ยคนดูจะแบบงงไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมันออกอากาศมามันก็โอเคทุกคนก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็ happy ยินดีที่แบบหลากหลาย character ที่เราได้ได้เล่นอะไรเงี้ยค่ะได้แสดง character ตอนนี้ที่ที่ออกอากาศไปเจ็ดวันเนี่ยค่ะคือมันไม่ซ้ำเลยมีมึนเหมือนกันตรงนั้นก็แบบนั่งตายแล้วก็ส่องกระจกอะแต่งตัวแล้วค่อยส่องกระจกดูตัวเอง <laughs> ว่าเฮ้ยอันนี้โอเคต้องอ่ะเป็นเพทายก็ character เออพี่เขาเอาเสื้อผ้ามาให้ใส่ปุ๊บเออมันก็จะเริ่มมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนกรงกรรมนี่คือปล่อยเรียบมีความหยาบกร้านในชีวิตแต่ส่วนใหญ่เพชรจะไม่ได้ทำงานคือเจ็ดวันเต็มอยู่แล้วไม่ได้เป็นตัวละครนะคะ
ร่วมงานกับแต้วอีกรอบหนึ่ง
แต้วนี่ไม่ต้องห่วงเลยเขาเป็นนักแสดงที่รุ่นใหม่ที่แบบมีฝีมือมากน่ารักเหมือนเดิมก็ยังอยากเป็นแม่ลูกกันอีก <laughs> ก็อีกหนึ่งเรื่องกับช่องสามก็คือทุ่งเสน่หาค่ะก็รอติดตาม
เออแต่เราเห็นเลยนะคะว่าบทบาทไม่ซ้ำกันเลยในทั้ง
อืมเจ้าบทบาทเนาะ
สาม เรื่องนะคะเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงเรานะคะ
อืม